ตัวนี้แปดพันบาท งัวได้แก่ได้โค้งซ้ำ <coughs> ขออภัยเด้อพี่น้องเนี่ย ร้อยสามสิบห้าโอ้แดด งัวนี่แขวคู่ขึ้นเลยนะครับนี่เบิ่งเบิ่งเขามันสองคู่ซ้ำเนี่ย งัวสามปีเลย
แล้วก็เคยตัก
อืมแปดพันบาท นะของเจ้าของหันละครับของเจ้างัวผูหันละ มาทายให้เบิ่ง เนี่ยงัวโค้งจังซี่ก็ คันแก่นะครับนะขอเจ๊จ้อยก็ได้ขายนะครับขอให้แต่แก่ๆพี่น้อง ฟันแท้ขึ้นหนึ่งคู่นะครับสองคู่มันนี่ สองปีสามปีนะครับ ตัวนี้น้อยก็ได้ขายนะครับถ้าแก่นะครับนะ ถ้าแก่นี่ได้ขายหมดนะเออ อืม เนี่ย ตัวละห้าพันหกเจ็ดแปดพันนะครับตัวนี้น้อยซ้ำตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีงัวไทยอยู่เลยพี่น้อง อ่านะครับเมื่อกี้ผมให้ชมนะครับเป็นงัวนะครับที่ นายฮ้อยนะครับแย่งกันซื้อพี่น้องนะครับแย่งกันซื้อเพื่อที่จะขายให้ นายฮ้อยในห้างทางเพชรบุรีนะครับ ว่าทางเพชรบุรีนี่ซื้องัวไทยพี่น้องนะครับห้าพันถึง หนึ่งหมื่นบาทนี่เป็นที่ต้องการสูงมากนะครับนะ ยิ่งแก่ๆเนี่ยพี่น้องนะครับ มีเขาเนี่ยนะครับนะ ประมาณสองปีนะครับสองปีสามปีนี่แหละครับนะ งัวไทยแก่ๆนะครับนะราคาแปดเก้าพันบาทหมื่นหนึ่งนี่ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับแย่งกันซื้อนะครับเพชรบุรี นะครับซื้อไปขายต่อกันพี่น้องนะซื้อไปขายต่อกัน นี่คือ ก็ส่งสัญญาณเตือนกันนะครับนะก็ลองหาบางแต่ หายากนะครับหายากนะงัวผูเด้อพี่น้องงัวผูหายาก นะ เรามาในห้อยกะจิ หาร้อยนี่แหละพี่น้องนะเพราะว่าเขาตลาดมีราคาทุกตัวนะครับมีราคาทุกตัว นะ ผมกลับมา ผมเข้าตลาดสองตลาดนะครับผมก็เลยมาพูดพูดคุยให้ฟังนะครับ นะ หาบ่ได้เป็นไทยก็หา เป็นบรามันนะครับเป็นชาลูเล่ได้พี่น้องนะครับบรามันชาลูเล่ได้หมดนะ หูยาวหูยาวก็พอมีราคาอยู่พี่น้องนะแต่ต้องอ้วนนะครับนะอ้วนต้องอ้วนแห้งนะครับนะ ถ้าพร้อมนี่เขาบ่เอาเลยนะครับเป็นแท้เวียดเนี่ยบ่เอานะครับเอาแต่บรามันกับชาลูเล่นะครับเวียดนาม บรามันชาลูเล่เขาให้อ้วนนะครับเอานะ งัวไทยขายดีมีอ่าเรื่องเรื่องนะครับพูดคุยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ งัวไทยนี่พี่น้องเห็นราคา แปดพัน หรือว่า เก้าพัน หมื่นหนึ่งเนี่ย นะครับ แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้พูดคุยกับอ้ายแล้วว่าเห็นเขาค้นเข้าตลาดเนี่ยนะครับนะนี่ก็เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องจริงนะครับนะมาเว้าสู่กันฟัง เห็นขนมาตัวเดียวนะครับงัวไทยเนี่ยครับ แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งเอาตัว แปดพัน ก็ได้ตัวเมื่อกี้นะครับนะ เห็นคนเข้ามาตัวเดียวนะ เผลอๆได้กำไรหลายกว่าขนมาสี่ห้าตัวพุ่นเด้พี่น้องนะ เพราะหยังพี่น้องเพราะเขาซื้อได้ถูกนะครับเห็นเขาขนมาตัวเดียวตัวไทยขี้ไล่ๆนะครับนะ เขาซื้อมาตัวละ สี่พัน นะครับ สี่พัน ห้าพันบ่เกินนี่ดอกเอามาขาย แปดพัน นี่เขาก็ได้ละ สามพัน สี่พัน นะครับ นะ ได้หลายกว่า คนที่ขนมาสี่ห้าตัวซ้ำนะ คนที่ขนมาสี่ห้าตัวบางคนขาย ขาดครับพี่น้องขาดทุนซ้ำบางทีเอางัว อ่าซื้อตอนแพงๆนะครับมาขาย ขาดทุนซ้ำนะครับ บางบางที่นะครับยกตัวอย่างนะครับนะ ยกตัวอย่าง นี่ก็มาพูดคุยนะครับนี่เนี่ยโอ้ เอามาเป็นภาพประกอบนะครับนะเอามาเป็นภาพประกอบเห็นลงผมเอาลงหลายคลิปล่ะเห็นแล้วก็สะเทือนใจอยู่นะครับเนี่ย เห็นแล้วก็สะเทือนใจอยู่เอาลงหลายคลิปแล้วนะครับนี่ อ่าเวียดนามบ่เข้านะครับเวียดนามบ่เข้าก็จะเป็นจังซี่แหละพี่น้องคอกว่างเปล่านะมีการซื้อขายกันเฉพาะวัวผู้นะครับ อ่า งัวเนื้อนี่ไม่มีการซื้อขายนะครับนะ แต่อาทิตย์นี้ต้อง รอลุ้นครับ รอลุ้นห้าสิบห้าสิบ นะ แต่คันอยาก ได้ขายแน่ๆนะเอาผู้ดีกว่าพี่น้องงัวผู้ดีกว่านะครับอยากขายแน่ๆคืองัวผู้ดีกว่า นะ งัวงัวตัวเมียอย่าอย่าหันเอาอย่าหันเสี่ยงนะครับนะ อย่าหันเสี่ยงนะครับนะ แต่คันอยู่ บ่ไกลก็เอาเข้ามาได้อยู่พี่น้องนะ ก็เสียค่าข้าวเนี่ยครับห้าสิบบาทนะ <coughs> ขออภัยครับเสียค่าข้าวเนี่ยห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยก็ ลองเอามาเบิ่ง แต่ในจิแต่ ในใจของ ผมนี่นะครับนะก็อยากให้เอางัวผู้ก่อนอาทิตย์นี้ เอาตัวผู้ก่อนตัวเมียเบรกไว้ก่อนนะครับ อ่า เวียดกับผมบอกไปแล้วนะครับเวียดผมบอกไปแล้วนะครับเวียดก็แต่ ของไอ้ เจ้าที่ซื้อเยอะนะครับสามสิบสี่สิบตัวนะครับซึ่งพี่ชายเพิ่นเข้ามาแล้วนะครับ พี่ชายเพิ่นเดินทางมาแล้วนะครับ ส่วนน้องชายเพิ่นนี่ก็ วันที่สามที่สี่นะครับจะเดินทางมานะครับน้องชาย นะซื้อเยอะสามสิบสี่สิบ แล้วก็เวียดนามอีก ชุดหนึ่งก็ชุดที่อยู่นำ กฤษดาฟาร์มนะครับนะกฤษดาฟาร์มนี่ก็เข้ามา วันที่สามที่สี่กันนะครับนะกฤษดาฟาร์มเข้ามาวันที่สามที่สี่กัน ก็ เขาเข้ามากอะ ลองลองมึงนะครับนะยังหาสิบหาสิบอยู่ สำหรับงัวอ้วนนะ แต่ที่ซื้อขายกันคือขายเกิดเป็นงัวผู้นะครับงัวผู้เพื่ออะไรนะ งัวผู้ยังไงกันได้ขายตลอดนะครับ สู่กันที่งัวผู้อีกอาทิตย์หนึ่ง อ่าสู่กันที่งัวผู้อีกอาทิตย์หนึ่ง สำหรับเนื้อนุ่มนะครับ อ่าที่นี่คลิปนี้ก็สิลงประมาณ นี่แหละครับเที่ยงนี่แหละเพราะมื้อนี้ก็สิลงประมาณสองคลิปนะครับเพราะผม อ่ามื้อนี้ก็มีมีอ่าแนวงานหลายงานอยู่พี่น้องนะครับ ส่วนตลาดงัวผมก็ได้เข้าวันพฤหัสนะ วันพฤหัส ของสมปอยน้อยนะครับช่วงบ่ายๆนะครับ ก็อยู่หัววันเสาร์ตอนอ่าวันศุกร์ตอนเช้านะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเขาแยกกันช่างกันตลาดนะ ประมาณนี้ผม ตลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับเขา เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเขา ตลาดงานทั้งปีกะตลาดศรีสะเกษนี่แหละครับปีนี้นะ เขาไปเบิ่ง ราคาพี่น้องนะครับนะตารางงาน ส่วน ตอนนี้กะ อ่า ขายงัวเป็นหลักก่อนพี่น้องนะ ส่วนเรื่อง ราคาผมก็จะถ่ายให้เบิ่งเท่าที่ถ่ายได้นะครับนะเท่าที่ถ่ายได้ ว่ารายได้มันก็บ่สูงแฮงนะครับรายได้ถ่ายคลิปนะ แต่ก็พอเป็นพอได้ค่าอ่าน้ำปลาผงชูรส ซื่อๆนะครับล่ะ มันบ่ได้เยอะนะครับนะก็ต้องขายงัวเอานะครับนะต้องโอ้ยผมเห็นหลายอย่างเลยพี่น้อง กรีดยางนำนะครับ หลากหลายอาชีพเหมือนพี่น้องพ่อค้างัวทุกคนแหละพี่น้องพ่อค้างัวทุกคนก็หลากหลายอาชีพนะ เท่าที่ผมรู้ผมศึกษานะครับเท่าที่ได้พูดคุยแหละบ่ต้องศึกษาดอกนะครับนะ ได้พูดคุยก็มีการเว้าสู่กันฟังนะครับนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ก็บอกว่างัวมาแรงนะขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ